สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้พบกับพี่หยกในช่อง Family Exercise กันนะคะ มาค่ะ วันนี้พี่หยกจะมาชวนเพื่อนๆออกกำลังกายกันค่ะ มาดูท่าแรกกันเลยค่ะ ท่าแรกนะคะ ให้เพื่อนๆทำมืออย่างนี้ค่ะ อย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็หนึ่ง สอง สามขมวท้องขมิบก้นค่ะสามสิบครั้งค่ะ มาค่ะ เริ่ม หนึ่ง สอง
Give it to me like.
สาม สี่ ห้า
I love you.
ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ พักสิบวิค่ะ มาค่ะ ต่อไปท่าที่สองค่ะ ท่าที่สองนะคะ ให้เพื่อนๆกางแขนนี้ค่ะ อย่างนี้เลยนะคะ หนึ่ง สอง สามค่ะ สามสิบครั้งค่ะ มาค่ะ เริ่ม หนึ่ง
Give it to me like.
สอง สาม สี่ ห้า
I love you.
ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ พักสิบวินาทีค่ะ มาค่ะ ต่อไปท่าที่สามค่ะ ให้เพื่อนๆทำมือค่ะ กางแขนนะคะ แล้วก็กางขาพอดีค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะ สามสิบครั้งค่ะ ขมวท้องขมิบก้นด้วยค่ะเริ่ม
Give it to me like.
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
I love you.
ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ พักสิบวินาทีค่ะ เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆหลังจากออกกำลังกายแล้วรู้สึกได้เหงื่อไหมคะเดี๋ยวนี้ได้เหงื่อแล้วก็สดชื่นมากเลยนะคะแต่ถ้าจะให้ผลลัพธ์ดีขึ้นทำ สามถึงสี่ เซตขึ้นไปนะคะเห็นไหมคะเพื่อนๆการออกกำลังกายของเราเนี่ยมันมีประโยชน์มากเลยนะคะอยากจะชวนเพื่อนๆมาออกกำลังกายพร้อมกับพี่หยกกันเลยนะคะส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หยกในช่อง Family Exercise กันด้วยนะคะฝึกแล้วเก่งเก่งแล้วฝึกฝึกแล้วอย่าหยุดเก่งเก่งแล้วอย่าหยุดฝึกกันนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ